สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นทีมชาติไทยในฟุตบอลเอเชียนคัพที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพนะครับว่าประเทศไทยเข้ารอบแล้วหรือยังนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 23 มกราคม 2567 นะครับ ก็ต้องตอบว่าทีมชาติไทยยังไม่เข้ารอบแบบ 100%นะครับ มีโอกาสตกรอบนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องตอบตรงๆว่ากรุ๊ป A ที่เตะจบลงไปแล้ว มีผลต่อทีมชาติไทยด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็สรุปอย่างนี้ครับ ไปสรุปผลกันก่อน กรุ๊ป A ที่จบไปก็คือกาตาร์ชนะจีน 1-0 นะครับ แล้วก็ม้ามืดอย่างทาจิกิสถานนะครับทำเซอร์ไพรส์นะครับ ก็ร่วมรายการเอเชียนคัพเป็นครั้งแรกของประเทศเขาเลยนะครับ ก็คือเข้ารอบแบบเหลือเชื่อนะครับ ก็เป็นความหวังของเขาเลยนะครับสำหรับทีมชาติชุดนี้นะครับ ดีที่สุดตั้งแต่มีทีมชาติมานะครับ ก็เข้าร่วมครั้งแรกก็เข้ารอบ 2 รอบ 16 ทีมเลยนะครับสำหรับทาจิกิสถานก็โดนเลบานอนนำก่อน 1-0 สุดท้ายเลบานอนมาโดนใบแดง 1 คนเหลือ 10 คนนะครับท่านผู้ชมก็ต้านทาจิไม่อยู่นะครับโดนตีเสมอแล้วก็โดนแซงไป 2-1 นะครับ ก็ชนะไปในสกอร์นี้นะครับสำหรับทาจิก็จะมี 4 คะแนนจากการเล่น 3 นัดนะครับ ชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 1 จีนมาเป็นอันดับ 3 นะครับ จีนก็จะมี 2 คะแนนจากการเสมอ 2 นัด แพ้ 1 นัดนะครับ แล้วก็เลบานอนนะครับ ก็เป็นบ๊วยของกลุ่มนะครับ ตกรอบไปแบบ 100%แล้วนะครับสำหรับเลบานอนนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าไทยจะตกรอบนะครับ ไทยต้องตกเป็นอันดับ 3 นะครับ อันดับ 3 ก็จะมีจีนนี่แหละครับที่มี 2 คะแนน ซึ่งไทยเนี่ยเหนือกว่าอยู่แล้วเพราะว่าไทยมี 4 นะครับ ถ้าไทยตกเป็นอันดับ 3 นะครับท่านผู้ชมก็ตัดจีนไปก่อนนะครับ ก็เหลืออีก 1 กลุ่มนะครับ ก็ต้องแข่งให้ทีมอื่นสำหรับอันดับ 3 ให้มี 3 คะแนนนะครับกลุ่มใดก็ได้นะครับท่านผู้ชมแข่งให้อันดับ 3 มี 3 คะแนนนะครับท่านผู้ชม ทีมชาติไทยก็จะลอยลำแบบ 100%เลยนะครับ ถ้าโอกาสที่ไทยจะตกรอบนะครับ มีอยู่ประเด็นเดียวก็คือ จาก 5 กลุ่มที่เหลือนะครับ ถ้าเขามี 4 คะแนนหมดทุกกลุ่ม แล้วลูกได้เสียเขามากกว่าไทย อันนั้นไทยตกรอบ แต่อย่าลืมนะครับว่าไทยยังเหลือเกมในมืออีกหนึ่งนัดที่จะเจอกับซาอุ ขอแค่เสมอไทยก็ไม่ต้องไปลุ้นกลุ่มอื่นเลยนะครับ เสมอหรือชนะไทยเข้ารอบ 100%เลยนะครับ ถ้ามี 4 คะแนนนี่ยังต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชม แต่ไทยมีภาษีดีกว่าก็คือกลุ่มอื่นเขาเตะจบไปก่อน ไทยจะรู้แล้วว่าไทยตอนนั้นเข้ารอบแล้วหรือยังนะครับ หลังจากที่กลุ่มอื่นเตะจบไปแล้ว ก็จะเป็นกลุ่มไทยที่เตะทีหลังเพื่อน พอรู้ผลของกลุ่มอื่น สมมติว่าเรารู้แล้วว่าทีมอันดับ 3 มี 3 คะแนนนะครับ มีแค่ขอแค่กลุ่มเดียวที่มี 3 คะแนนสำหรับอันดับ 3 ไทยจะเข้ารอบเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าไทยเข้ารอบแล้วนะครับ ก็อาจจะมีการ rotation นักเตะสลับมาซาทาดะอิชิอินะครับ ก็อาจจะ rotation นักเตะเฮ้ยอาจจะเปลี่ยนตัวสำรองที่ไม่เคยลง หรือว่าอาจจะตัวสำรองที่ลงมาในครึ่งหลัง อาจจะสลับมาเป็นตัวจริงนะครับ เพื่อ save นักเตะตัวหลักไปเล่นรอบ 16 ทีมนะครับ เพื่อให้ไม่ปะทะหรือว่าไม่ให้บาดเจ็บนะครับท่านผู้ชมนี่คือประเด็นสำคัญ ต้องตอบตรงๆนะครับว่าทีมชาติไทยยังไม่เข้ารอบนะครับ แต่โอกาสสูงมากนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ